ฮัลโหลเจ้าโจ้สวัสดีวัยรุ่นฟีฟ่าเลยสีทุกคนอยู่ผมจอนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้ซื้อมาโก้ฟานบาเทนมานะครับกองหน้าเนเธอร์แลนด์นะหรือว่าฮอลแลนด์นั่นแหละ ก็เป็นไอคอนชุดใหม่นะครับของ patch นี้นะที่เข้ามา 3 ตัวก็คือมาพร้อมชิปเชนโก้แล้วก็หลุยส์ฟิโก้นะครับ พลังเริ่มต้นนะครับ112นะครับรูปร่าง188น้ำหนัก78รูปร่างผอมนะครับผมถนัดขวา5ซ้าย4นะครับ FP 27 เลยทีเดียวสำหรับกองหน้ารายนี้ นะนิสัยมี Technical Dribbler ครับ outside foot shot มงบอลแล้วก็ finesse shot นะปั่นโค้งนะครับค่าพลังก็ตามนี้เลยอันนี้เป็นบวก1นะแล้วก็เลเวลยังไม่เต็มนะซึ่งรูปร่างหน้าตาในเกมนะครับผมมันก็ไม่ต่างจากปีเก่าๆนะที่ออกมาตั้งแต่เกมเปิดนะครับไล่ไปตั้งแต่ทรงผมหน้าตานะครับโอ้โหเหมือนกันเปียบเลยนะครับรู้สึกจะมีแค่ฟานบาเทนปี EBS เท่านั้นนะครับผมที่รูปร่างหน้าตาเนี่ยจะดูหล่อเหลาขึ้นนะดูแบบแตกต่างกว่านี้นะครับแต่อันนี้ก็เป็นโมเดลตั้งแต่เกมเปิดนะ สำหรับมาโกฟานบาเทนนะครับเคยทำประวัติไปแล้วนะในสมัยออนไลน์3นะครับหรือถ้าใครอยากจะรู้ประวัติรายละเอียดก็ลองไปหา search ดูใน YouTube แล้วกันนะครับมีหลายช่องที่เขาทำเลยนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ผมก็จะเล่าแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับซึ่งมาโกฟานบาเทนเนี่ยแจ้งเกิดกับสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับเป็นทีมในลีกบ้านเกิดของเขานะเนเธอร์แลนด์นั่นเองครับเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่ปี 1981 นะครับอยู่กับอาแจ็กซ์ประมาณ 6 ปีนะครับจนถึงปี 1987เนี่ยก็ย้ายมาสโมสรเอซีมิลานซึ่งในช่วงที่เขาก่อนจะย้ายมา AC เนี่ยผลงานดีมากนะครับยิง 43 ประตูจาก 43 เกมนะครับก็เลยทำให้ AC มิลานต้องดึงตัวมาร่วมทีมเลยทีเดียวนะครับก็อยู่กับ AC มิลานเนี่ยผลงานโคตรโดดเด่นนะครับโคตรดีนะครับผมคว้าแชมป์ทั้งแชมป์ลีกได้ถึง 3 สมัยแชมป์ยูโรเปียนคัพก็ได้นะครับหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองครับ2สมัยติดเลยนะครับแล้วก็บอลถ้วยอิตาลีนั่นนู่นนี่นะครับได้เยอะมากนะครับผมแล้วก็ผลงานในทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยพาเนเธอร์แลนด์คว้าแชมป์ยูโรได้ด้วยนะครับในปี 1988 นะครับและกองหน้ารายนี้นะครับยังเป็นเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ถึง 3 สมัยนะครับตั้งแต่ 1988 1989 แล้วก็ 1992 นั่นเองนะครับถือว่าไม่ธรรมดานะสำหรับกองหน้ารายนี้นะครับผมยิงลมคมกริบไม่ใช่นะฮะ <laughs> คือเขาเป็นเหมือน iconic ในเรื่องของการเป็น striker ในฝันในยุคนั้นเลยนะครับเขามีรูปร่างที่ดีมีความเร็วที่ดีมี sense บอลที่ยอดเยี่ยมนะครับแถมแบบมีเขาเรียกว่าพลังพิเศษอะ <laughs> อยู่ทุกที่ทุกเวลานะครับผมก็เหมือนดังฉายาของเขานะครับที่คนเขาเรียกขานกันว่าเขาคือเพชฌฆาตพรายกระซิบผู้ได้กลิ่นของประตูนั่นเอง แล้วก็ความน่าเศร้าของมาโกฟานบาเทนคือเขาแขวนสตั๊ดก่อนวัยอันควรนะครับประมาณอายุ 33 เองมั้งนะแต่ก่อนหน้านั้นก็เจ็บแบบเรื้อรังนะฮะเจ็บบ่อยด้วยนะครับตอนที่อยู่เอซีมิลานนะแล้วก็ด้วยความเข้มข้นของลีกอิตาลีด้วยนะครับในยุคนั้นนะเรียกได้ว่าเข้าบอลหนักนะครับเข้าบอลแรงนะไม่มีกฎแบบ ใบดงใบแดงนี่ออกยากมากนะครับผมหลังจากที่ฟาน บาสเทนแขวนสตั๊ดไปนะครับก็เหมือนจะมีการแก้กฎเลยนะในเรื่องของการเข้าบอลจากข้างหลังนะครับ save นะนักเตะกองหน้ามากขึ้นนะครับผมเพราะว่าบาสเทนเนี่ยโอ้โหบัลลงดอร์3สมัยอ่ะแต่แขวนสตั๊ดแบบเร็วมากนะครับเขาเลย พิจารณานะครับในเรื่องนี้กันนะครับผมก็น่าเสียดายนะถ้าเกิดว่าไม่เจ็บเนี่ยอาจจะมีสถิติที่โหดกว่านี้หรือเปล่านะครับก็เป็นได้นะเอาล่ะมาพูดถึงในเกม FIFA Online 4กันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับบาเทน icon นะครับก็ยังคงความเล่นยากเหมือนเดิมนะ ในความคิดผมนะครับคือมันเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็นกองหน้าที่แบบผมไม่ค่อยจับนะกองหน้า3ดาวทื่อๆนะครับตัวแบบใหญ่ๆนิดนึงนะครับแล้วก็แบบกระชากบอลไม่ค่อยโหดอะเลี้ยงเองชงเองกินเองยากอะไรอย่างงี้นะครับต้องแบบหาตัวป้อนดีๆนะครับหรือว่าหาแผนที่แบบว่ามีตัวชงนะพวก 4-2-2-1-1 นะครับที่มี CAM หรือว่า 4-2-2-2 นะครับที่เป็นหน้าคู่อะไรเงี้ยหน้าต่ำหน้าเป้านะครับก็พอที่จะเล่นได้ดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมดูฮะ speed ความเร็วมันก็ไม่ได้จัดจ้านมากนะครับ แต่ว่าจบนี่คมใช้ได้นะซ้ายขวาในกรอบนี่ถือว่า confirm ว่าคมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเท้าซ้ายนอกกรอบเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ไว้ใจได้มากเท่าไหร่นะครับมันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะ <laughs> นี่ขนาดใส่โค้ดพัฒนาการยิงประตูนะครับและจังหวะนี้ครับพลิกมายิงซ้ายนะถ้าเป็นในกรอบนี่ก็ไม่ต้องปั่นไม่ต้องอะไรครับยิงยัดนี่ก็เข้าแบบคมๆอยู่แล้วครับแล้วก็ฟรีคิกนี่ครับลูกนี้ ก็ไม่ได้เป็นตัวที่ฟรีคิกได้ดีขนาดนั้นครับคือแบบยิงเน้นแรงแต่ว่าลูกไม่ค่อยฮุกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ยิงขำๆให้ดูนะฮะและช่องนี้ก็สวยเลยละครับแทรกซึมพื้นที่มาปั่นซ้ายครับผม คือถ้าป้อนดีๆจ่ายช่องสวยๆเนี่ยไม่ต้องวิ่งเยอะเนี่ยผมว่าก็เป็นอีกตัวที่จบคมใช้ได้นะครับแต่ถ้าจะให้พาบอลไปเองแบบยาวๆหนักๆเนี่ยแทงแบบซีซัวอะไรอย่างงี้ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ทางเขาเท่าไหร่นะครับ speed ของเขานี่มันหนีกระชากกองหลังไม่ค่อยได้นะครับไม่มี speed dribbler ด้วยนะจังหวะแตะบอลมันไม่ค่อยเร็วอะครับ อาจจะต้องแบบว่าจ่ายจังหวะดีๆนะแล้วก็จบให้เร็วที่สุด <laughs> นี่คือสไตล์ของเขานะครับก็ ลองดูจากหลายๆจังหวะนะครับผม มาดูจังหวะนี้นิดนึงครับทำชิ่ง 1-2 ครับแล้วก็ยกมา volley ครับนี่ฮะนี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะสำหรับบาเทนนะครับก็คือเปรี้ยงเดียวครับได้ทุกท่านะครับยิง volley ยิงแบบไม่จับนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นของเขานะครับก็คือการเก็บบอลนะค่อนข้างดีนะครับนี่ฮะอันนี้ใส่ first touch ด้วยนะครับทำให้แบบ smooth มากขึ้นเลยนะ first touch เดี๋ยวมีคนถามอยู่ว่ากดยังไงนะครับลองไปหาดูใน YouTube ได้นะครับถ้าเอาคร่าวๆจากผมตอนนี้ก็กดปุ่ม sprint 2ทีนะครับจังหวะบอลจะลงเท้ามันจะแตะไปข้างหน้านะครับหรือว่าถ้าใคร advance กว่านั้นก็ใช้อนาล็อกขวาช่วยนะครับอนาล็อกขวาก็ถ้าเป็นคีย์บอร์ดน่าจะเป็นปุ่ม control นะกับทิศทางจังหวะที่บอลจะเข้าเท้าตัวที่มี first touch เราจะแตะไปทางไหนแล้วก็กดอย่างนั้นนะไปนะครับงงไหมถ้างงก็ <laughs> ไปดูคลิปคนอื่นแล้วกันนะคนอื่นเขาสอนอยู่นะครับ first touch แล้วจังหวะนี้ครับ พยายามที่จะพลิ้วนะ3ดาวนะฮะ <laughs> มันได้แค่นี้แหละครับ3ดาว นะครับผมก็ช่วงหลังๆนะผมจะชอบตักโยนทะลุช่องโด่งให้บาสเทนเก็บนะครับเพราะว่าโชว์ความเขาเรียกว่า โชว์ความ control บอลเหรอนะครับผมดูดบอลอะไรอย่างงี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะมีคนถามอีกอะพี่ครับกดยังไงนะก็ถ้าเป็นคีย์บอร์ด QW นะครับผมคือการทะลุช่องโด่งนั่นเองหรือว่าถ้าเป็นจอยก็ปุ่มใช้ทักษะบุกแล้วก็สามเหลี่ยมนะหรือว่าปุ่มแทงนะครับ ก็หลากหลายจังหวะนะครับตัดมาให้ดูกันครับ จังหวะนี้ครับเนย์มาร์ครับดีดขึ้นมาจับนิ่มไหมนิ่มอยู่นะ ผมว่ามันคล้ายๆแบบฟานิโตรอยเบิร์กแคมป์อะไรอย่างนี้เลยนะ แล้วก็โหม่งจังหวะนี้โหม่งสวนโกเข้าไปเลย นะบาสเทนครับ จังหวะนี้ก็ โชว์ความเป็น technical dribbler นิดหนึ่งครับ ก็จะพลิกจะอะไรก็ ไม่ได้ทื่อมากครับ ในจังหวะแบบประมาณนี้นะมันก็พอไปได้อยู่นะครับบาสเทนแต่เสียดายนะ4ดาวมันน่าจะดีกว่านี้นะครับ อาจจะมีแบบเบอร์บาตอฟ turn อะไรอย่างงี้ให้เล่นนะฮะโอ้โหแล้วดูจังหวะนี้เบียดครับ อาจจะไม่เร็วเท่าไหร่ครับแต่ร่างกายนี่ดีเหลือเกินนี่ครับเนย์มาร์ ก็ใช้ รูปร่างให้เป็นประโยชน์แหละครับนะฮะพักบอลบ้างเล่นเองบ้างแต่เล่นเองเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันไม่ควรที่จะเล่นเยอะครับสำหรับบาเทนนะครับ อย่างที่บอกครับโป้งเดียว จบดีกว่านะครับผมนี่ครับ ความแข็ง แล้วดูจังหวะเก็บบอลโอ้โหได้เปรียบเลยครับเนี่ยเท้าซ้ายครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องลูกโหม่งนะ โหม่งได้ดูรุนแรงเหลือเกินนะครับสำหรับตัวที่มันมี power header แบบบาสเทนนะครับผมเดี๋ยวน่าจะมีไฮไลท์นี่มาแล้วนี่ครับ จังหวะโหม่งนี่ <laughs> ดูมันแบบว่าดูง่ายๆนะครับผม โอ้โหแล้วจังหวะนี้โหม่งติดเซฟแล้วก็ซ้ำไม่ได้ครับ <laughs> อาจจะมีจังหวะพลาดบ้างครับจังหวะนี้มาร์กอสลอนโซ่ครับก็ง่ายๆครับเหลี่ยมนี้ เตะมุมบ้างครับผมอันนี้ผมคุมรายการนะ <laughs> ผมคุมรายการแต่ว่าบาเทนมันกระโดดมาโหม่งเองครับอันนี้ก็ มาแบบงงๆ จังหวะนี้เปิดย้อนครับก็ไม่ได้ครับ มาอีกจังหวะหนึ่งครับเบลิน เปิดเลียดมาเข้าชาร์จเลยแหละครับยิงแบบไม่ต้องจับนะครับผม จังหวะนี้ไหลมาบาเทนซัดเลยครับ ก็ถือว่าทำได้ทุกอย่างเลยครับที่กองหน้าควรทำได้นะในเรื่องของการจบสกอร์นะครับแต่อาจจะเลี้ยงเองชงเองกินเองไม่ได้ดีมากนักนะครับผม speed การกระชากบอลอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้โหดเท่าไหร่แต่นอกนั้นมันก็โอเคนะอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแข็งแกร่งสมดุล balance ดีโหม่งได้นะครับยิงไกลได้ด้วยนะครับเท้าขวาเนี่ยค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับถ้าเกิดว่าจะเป็นข้อเสียของบาสเทนนะก็น่าจะมีเรื่องของการกระชากบอลหนีกองหลังนี่แหละถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ first touch หรือว่า ได้เหลี่ยมจ่ายดีๆเนี่ยโอ้โห ผมว่าหนียากนะครับหนียาก แต่มีความแข็งนะแต่มีความแข็งแต่ก็ยังดูยากอยู่ดีนะครับเล่นสวนกลับอะไรเงี้ยจังหวะสวนกลับนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับสไตล์แบบบาสเทนนะครับอาจจะต้องออกปีกให้ปีกเลี้ยงแทนนะครับผมแล้วก็เปิดเข้ามาโหม่งอะไรก็ว่านไปนะครับแต่ว่าจะแทงซีซัวให้เขาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ใช่แนวไม่ใช่ทางแน่นอนนะ แล้วก็คลิปนี้ขอแนะนำโค้ชสำหรับมาโกฟานบาเทนหน่อยแล้วกันนะฮะสิ่งที่ต้องมีก็คือแทรกซึมพื้นที่นะครับ First Touch นะครับอีกอันนึงเป็นอะไรก็ได้นะครับผมอาจจะเป็นพัฒนาการยิงประตูระยะไกลก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าปั่นโค้งก็ได้นะครับก็แล้วแต่สไตล์เราเลยหรือจะเป็นทะลุช่องก็ได้นะครับแต่ว่าต้องมี First Touch อ่ะผมพูดแค่นี้นะครับกับแทรกซึมก็อาจจะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็สำหรับมาโกฟานบาเทนความชอบส่วนตัวนะครับผมให้คะแนนความชอบดีกว่าผมให้ที่8แล้วกันนะครับผมสำหรับบาสเทน icon นะอันนี้บวก2นะ บวก5อาจจะเก่งกว่านี้ก็ได้ก็จะไปรู้นะครับแต่ว่า <laughs> ผมเคยไปเล่น EBS บวก8มาแล้วไม่ยังเล่นยากเลยขนาดแบบ skill move เยอะขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ทำไมเหมือนกันนะแต่ก็เป็นกองหน้าที่มีทีเด็ดนะครับใครที่ชอบกองหน้าสไตล์นี้นะสไตล์แบบพักบอลได้คลาสสิกคลาสสิกหน่อยไม่ต้องเน้นแบบท่าเยอะนะครับผมเน้นแบบความคมความแข็งสายแข็งสายพักบอลอะไรเงี้ยจัดไปครับบาสเทนนะครับมาแล้วครับใน patch นี้ ก็ขอบคุณครับที่ดูจนจบนะฮะถ้าเกิดว่าชอบบาสเทนชอบใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมและสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปกับลูกยิงสวยๆนะฟรีคิกแบบแน่นๆนะครับของบาสเทนแล้วกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดี bye.